สวัสดีครับ มาทำโปรเจกต์ Chitchat กันต่อนะครับ ไปเปิดโปรเจกต์ Chitchat ขึ้นมาเลยครับ คราวที่แล้วเราทำถึงตรงที่ ให้เลือกแสดงรูปภาพกับวิดีโอได้แล้วนะครับ แต่ว่ายังเล่นวิดีโอไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ครับ พอเราเลือกวิดีโอออกมา มันจะขึ้นแบบนี้ แล้วเราก็คลิกเนี่ย มันยังไม่เล่นนะครับ วันนี้เราจะมาทำให้มันเล่นไฟล์วิดีโอได้ ก็ง่ายๆนะครับ เราก็ไปดักไว้ตรงเดี๋ยวนะครับ ไปที่ jsqchat vc.swift ของเราก่อน แล้วก็มาทำก่อนหน้าฟังก์ชัน did receive memory warning นี่ก็ได้ครับ มาดักฟังก์ชันที่ชื่อว่า did tap message bubble at index path ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย หมายความว่าถ้าเราไปกดตรง bubble ครับของเขาที่เป็นข้อความไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือว่าวิดีโอนะครับ หรือว่า text <coughs> มันจะเข้ามาที่ฟังก์ชันนี้นะเรารู้ URL ของวิดีโออยู่แล้วนะครับ เพราะเราเก็บไว้ในตัว messages ของเราใน array messages นะครับ เราก็ดึงมาใช้เลยนะครับ เราก็ let ให้ message เท่ากับ messages นะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่ index path item นะเราก็จะได้ตัว message มาละ เราก็เช็คดูว่า message ตัวนี้ต้องไม่ใช่ text นะครับ เพราะเขาจะมีเก็บไว้ใน JSQ message เนี่ยมันจะเก็บไว้นะครับ เราก็เช็คว่า if message dot is media message เป็น media message หรือเปล่า คือไม่ใช่ text นะครับ เป็น photo หรือว่าวิดีโอเนี่ยเป็น media message ถ้าเป็นปุ๊บก็เข้ามาทำงานในนี้ เราก็เช็คว่า <coughs> if let นะครับ ให้ video media item นะครับ เท่ากับ message dot media เอา message dot media ออกมานะครับ แล้วก็ cast as เป็น JSQ video media item ใส่ if let ไปด้วย ถ้าเกิด cast ไม่ได้เนี่ย error จะได้ไม่ต้องเข้ามาทำงานในนี้นะครับ ถ้าไม่ error เนี่ย เราก็จะดึง player ออกมานะครับ โดยใช้ av player แล้วก็ให้ let player เท่ากับ av player แล้วก็เลือกที่เป็น URL เห็นไหมครับ เอา URL ใส่เข้าไป URL เข้ามาจาก <coughs> วิดีโอ อันนี้เราตั้งชื่อเป็น Video media item พอ v ตัวเล็กนะครับ video media item เท่ากับ message media โอเค as jsq video media item ตัวนี้เนี่ย let player เท่ากับ av player แล้วก็ส่งตัว video media item ที่เรา let ไว้นะครับ ที่เราเอามาจาก message media เนี่ยออกมา แล้วก็ dot file url นะครับก็จะเก็บ URL ให้เราอยู่แล้ว ได้ละ พอได้มาเสร็จเราก็ให้ไปใช้ AV player view controller นะครับ ก็ตั้งชื่อว่า let player view controller นะครับ เท่ากับ AV player view controller ไม่มี ต้องไป import ก่อนนะครับ ข้างบนครับ ไป import AV kit ออกมานะครับ พอ import AV kit แล้วเนี่ย เราก็จะใช้ได้ เห็นไหมครับ ก็จะเป็น AV player view controller ครับได้หน้า view controller แล้ว <coughs> จากนั้นเราก็ให้ player view controller เนี่ย dot player นะครับ เท่ากับตัว player ที่เราสร้างขึ้นมาตัวนี้เห็นไหมครับ ซึ่งส่ง URL ของไฟล์ออกมาแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ให้ self dot present ให้ present หน้าโชว์หน้า view controller ขึ้นมานะครับ ก็โชว์หน้า player view controller animate เป็น true นะครับ completion ก็เป็น new เสร็จแล้วมีแค่นี้เอง ลองรันดูนะครับ run เลือกวิดีโอ choose คราวนี้ขอกดที่มันนะครับ จิ้มที่มันมันก็จะขึ้นมาแล้ว แล้วก็ play ได้เรียบร้อยครับ ใช้ได้นะครับ เลือกรูปภาพ ก็ขึ้นแล้ว เห็นไหมครับ กดที่รูปภาพก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะมันไม่ใช่วิดีโอ กดที่วิดีโอถึงจะขึ้น เสร็จครับ เราก็แสดงวิดีโอได้แล้ว วันนี้พอแค่นี้ครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.itechsoftware.co.th หรือ facebook.com/itechsoftwareth หรือเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software ก็ได้